ใหม่หนังสติ๊ก WIN-ONE เพิ่มความแรงขึ้นอีกสิบเท่า หนังสติ๊ก WIN-ONE ตัวนี้นะคะพิเศษตรงที่ตัวยางนะคะทั้งหมดอ้อมจะให้เป็นยางหนานะคะแปะแรงดึงแบบนี้เลยนะคะนี่ ตัวเรือนนะคะตัวเรือนจะเป็นโลหะทั้งตัวเรือนเลยนะคะพานท้ายสามารถพับได้แบบนี้เลยค่ะ สำหรับนะนะพกพาได้สะดวกนะคะ roller ตัวนี้นะคะทั้งหมดสี่ทิศทางจะเป็นระบบ control ทั้งสี่ทิศทางนะคะตรงแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะลูกเราสามารถโหลดได้ทั้งหมดทีเดียวเลยนะคะ สามสิบถึงสามสิบห้า ลูกแบบนี้เลยค่ะ ก็ปิดแบบนี้ง่ายๆเดี๋ยวจะให้ tester test ความแรงนะคะแล้วก็ความแม่นของเจ้า WIN-ONE ตัวนี้นะคะว่าจะแรงกว่ารุ่นเดิมขนาดไหนไปดูเลยค่ะ เดี๋ยวรอบแรกนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูอา test การยิงกระป๋องว่าประสิทธิภาพมันจะแรงขนาดไหนไปเลยค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะกับกระป๋องเป๊ปซี่นะคะประสิทธิภาพแรงมากๆเลยเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะขยับมาที่ขวดแก้วนะคะขวดจะมีความค่อนข้างที่จะหนาเลยนะคะไปดูเลยค่ะ เยี่ยมไปเลยไหมคะนะนะขวดแก้วนะคะแตกกระจายเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูอันสุดท้ายนะคะอันนี้อ้อมจะให้เทสเป็นไม้สักนะคะเป็นไม้สักทองหนาๆเลยจะให้ดูประสิทธิภาพว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะไปดูเลยค่ะ
ฝั่งฝั่งละ ฝั่งละ
นี่นะคะขนาดไม้ยังเข้าฝั่งขนาดนี้นะคะกับการล่าสัตว์นี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะแม่นแน่นอนนะคะแม่นแรงเร็วนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ เจ๋งไหมคะนานากับรุ่น WIN-ONE ตัวนี้นะคะแรงทะลุไปเลยนะคะสำหรับนานาท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้หรือว่า Facebook อ้อมฟิชชิ่งด้วยนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ WIN-ONE ค่ะ
กูจะเอาลง TikTok ไหมเนี่ย